เพื่อทาง เส้นทาง กลับนา
เป็นเพลงที่ หนู ย้านร้องบ่จบ เป็นเพลงที่บ่กล้า บ่รู้ว่ามื้อนั้นสิเป็นแบบใด เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บรรยากาศในการซ้อม ก็จะประมาณนี้ เอาเพลงผู้ใดจ้า
แดงมันเส้นแต่พระเอกมาก ไป ถามมันว่าอย่างไร
บรรยากาศนะคะ ในการซ้อม อ้าวพี่ละค่ะพี่ละพี่ละกัน
ทำไมเนี่ย
พี่ละเป็นไงบ้าง พี่ละหน้าตาสดชื่นมากพี่ละ
ที่เรา สดชื่นมากเลยตอนนี้
พี่ละ
หัวได้แต่ปากล่างอ่ะปากบนหัวไม่ได้อย่างเงี้ย
ทำไม มันตึงเหรอ ไม่อะมันต้องปังแล้วมันต้องดีกว่าเดิม
มันต้องโอเคใช่ไหม
ใช่มันโอเค
ที่จริงอ่ะบอกเขาให้เอาทรงแอนอ่ะมันคือมันได้แค่เนี้ย
เออคือพลังไม่แล้วหน้าแกเปลี่ยนแบบ
ได้แค่นี้
พอดูข้างแบบ ใช่แล้วมันดูมีอะไรมาเลย
ดูมีอะไรคือมีอะไรมีมินี่
ดูมีอะไรนั่นแหละ
หมายถึงว่ามินี่เพิ่ม ว่าจีไทยตามกันมากเจอ
เอาไม่ก็ตำกันก็ได้ไม่เป็นไรนี่
ได้
สนใจไหมคะ
เขาคือฝรั่งบ่ค่อยคือหยังสัน
คือเก่าแล้วนะไอ้ คือเก่าละ
คือเก่าแม่นบ่
แมนค่ะ
เฒ่ากว่าเก่า
แมนค่ะเอาบอ
อย่าให้ถือเลข
เท่าไดแล้วเท่าไดแล้ว25เมื่อกี้เท่าไดแล้ว
45
ยี่ลีน่ะ อุ้ย แต่ว่าไม่
ไปย่างอยู่บ้าน ไปพ้อหมู่เขาบ่กล้าถ่ายรูปนำเลย
จริงเหรอ
เขาแบบว่าเขาเจ้าไอ้นี่เบิดแล้ว
บอมันก็เป็นธรรมดาล่ะเอา เฮากับอยู่
แต่ว่าปีใหม่สิไปเฮ็ดอยู่นี่
ทำอะไร
ฮะ
ยังไม่บอก
ยังไม่บอก
เอ้ย
เฮ้ยอ่ะ
รอเจอกันได้ค่ะจริงๆมันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าเราเองก็ต้องสร้างความมั่นใจกับใบหน้าของเรา
ใช่ใช่ แมน เข้าอยู่ในเส้นทางแนวนี้นะ
ใช่ใช่
อันดับแรกคือเข้าออกไปคือขายหนาเลย
ใช่ค่ะ
ขายหนาขายตา
แมน ใคร ก็เป็นเรื่องปกติ ของไงเบิร์ดแล้วเพลงเหลือซ้อมลำมาค่ะโอเค
แมน เดี๋ยวซ้อมลำเจอกันซ้อมลำ
ไอ้ฝ้ายทำไมหน้าตาอย่างงี้วะ
เมื่อคืนทำพิษ
อะไรนะ
อ๋อเพราะ
คือว่าเขียนคิวมาแต่น้อยเนี่ย
มือสั่น
เออเมื่อจันทร์เหรอ
มือสั่นพี่น้อง
เมื่อคืนเราไปร้านคาเฟ่น้องฝ้ายมา คลิปนี้
entertain entertain
ไม่คลิปนี้เป็นธรรมอยู่แล้วเพราะเราไม่เคยแกล้งใครอยู่แล้วมาเราทำตัวปกติ
เป็นธรรมมาก
เราไม่เคยไม่เราไม่เคยแกล้งใครจริงๆได้หน้าสดสดไปเลย เราไม่เคยแกล้งหรอก
โดนอย่างทั่วหน้า
<laughs>
เดี๋ยวเจอ
น้องไฟ ในวันที่ 29 นี้นะคะใครที่ซื้อบัตรเข้ามาจะได้ชมสาวน้อยเอวไว
หน่อยแห้ง
สาวน้อย
สาวน้อยเอวไวใช่ไหม
เออสาวน้อยเอไว
สาวน้อยเอวไว
สาวน้อยเอวไวนะคะนี่พี่เปานะคะ
สาวน้อยแอลอะโอ้ยยังเป็นซุ้มไหนไกลหนาให้
บ่ค่อยแกงไป
แกงค่ะแกงแหน่แกงหมอบักใหญ่หนึ่ง
ไม่สาวน้อยเอวไว9คู่ แค่บัตรเขางานกับคุ้มแล้ว
ใช่
แมนบอมีประเดกขายบอมีประเดกขายบอ
ผู้ใดประธานได้ มี
เออ
หลังเวทีมี
คือบ่ขายมันเบิดแต่มันก่อนปิดวงหลดเรื่องไหน
บ่เบิดจ้าเพราะว่าเจ้าของแบรนด์อยู่นี่จ้า
มันว่าเบิดบ่ โอ้มันว่าเบิด
พี่ซ้ายนุ่มโจจ้า
จ้าจ้า อุดหนุนได้
อุดหนุนได้ครับ
อุดหนุนได้
หลังเวที
สรุปมื้อนั้นสิเป็นหมอลำมื้อสิเป็นคนขายปลาแดก
ขายปลาแดกเก็บอะไรขายครีม
เออเอาสุยางเลย
เอาทุกอย่าง
โอ้
เอาทุกอย่างที่ได้เงิน
เงินบ่รั่วไหลหรอก
เขาต้องขยันในยุคเนี่ยเขาต้องรู้จักช่องทางทำมาหากินเขาต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
เออ
ก็เหมือนช่วงโควิดแล้วก็ต้องขายปลาร้า
ใช่ ใช่
ส่งออนไลน์ หลังวง มีอะไรให้ทำบ้างเย็บมาลัย เย็บมาลัยนะครับยังไม่มีใครทำนะครับเย็บมาลัยยังไม่มีใครทำเราก็ทำ
เพราะว่าไม่ พี่น้องอาจจะงงว่ามาไล่นี่เป็นหยังคือต้องได้เย็บ
ได้เย็บได้ไง
ได้จ้างเย็บเพราะว่าบางคนที่ ผู้ใดบ่ลองเฮ็ดบ่รู้ดอกว่ามันเย็บยากปานใด
ยาก
ใช่แล้วการที่เย็บให้มันสวยนี่มันต้องมีศาสตร์และมีศิลป์
นั่นแหละ มันยากมันยาก
มันจะต้องใช้ความชำนาญ
มันต้อง create อ่ะ
เออมันต้อง create มี
มันต้องใส่หัวใส่ฝีมือ
ปกติสมมติว่าพี่น้องจ้างไอ้เป่าเย็บ10,000มันก็สิเหลืออยู่ประมาณจะ9,000
ปกติเวลา
บ่
ครบทุกบาททุกบาท
อ๋อผู้เล่นครบคือเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตอยู่แล้ว
ใช่ หนึ่งเรา ต้องเรื่อง วะ เรื่องนี้เขาต้องซื่อสัตย์เด้
เออ
ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์เขาไม่ไว้ใจให้เราทำนะ
เออใช่
ใช่ เอาเงินพี่การใช้30,000นี่เสีย
แสดงว่า พวงมาลัยที่พี่ๆเห็นในแบบหน้าเวทีส่วนมากก็จะเป็นพี่เปาเย็บ
ของพี่เปาทำ
ต่างหาก
ใช่ แล้วเวลา แต่สมมติว่าผู้ใดสิจ้างมาไล่ให้น้องแอนเฮ็ดให้น้องแอนจัก50,000นึงเสีย อังเปาก็รับทำนะ
หนูสิได้บ่ล่ะ
สมมติว่า
หนูแล้วแต่หนูแล้วแต่
ก็ทำ
จ้า
อาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้แบบว่าไม่ต้องบอกน้องแอนเด้อเอาให้เตยล่า
เออ เนาะเออน่ะ
เขียนซื้อพี่เด้อว่าพี่คนนี้เป็นคนให้
ใช่ไหมโอ้ย
ได้ปาก็รับของให้ไง
ได้เหมือนกัน ทักไปที่เฟซอ่างเปาเด้าเลิศ
ใช่ที่เฟซเลย
<laughs> โอเค โอเคค่ะ
ที่เฟซอังเปาเลย
โอเค
บ่แพงดอกแล้วแต่พี่ให้พี่น้องสิให้น้ำใจ
อ่า อ่า
มันอยู่ที่น้ำใจอ่ะเนาะ
เออ
น้ำใจอ่ะ
เออเออเอา
ครับ
ค่ะ อันนี้จะมาหอดว่าในเซาไทยเทียอยู่
วัดศิวดล
จะมาหอดว่าในเซาไทยเทียอยู่จ้า
ไว้ทายจมูก
เจ ไม่ได้ว่าเนี่ยอันนี้พี่เข็มนะคะอันนี้พี่เข็มนะคะ
ครับ
นี่พี่เข็มแน่เลยคนนี้จำหน้าไม่ได้พี่เข็มนะคะ สายตา <laughs> สายตามันคือคนเมาเอ็มร้อยเถอะ
อันนี้วัดศิวดล โอ้ยกระจิไก่โพด
<laughs> นี่อันนี้ซ้อมสาวน้อยเอไวนะคะก็จะเป็นคู่นะคะ มีฝั่งผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิง พออาทิตย์นะคะ สอนให้ผู้ชายค่ะ นี่เป็นพ่อครูนะคะ ของ ศิลปินรุ่นใหม่ เฮาค่ะ มันอาจจะว่าได้ยินแน่ล่ะพี่น้อง อ้าวอันนั้นรถเมย์ มาสอนหมูแต่ว่า เป็นคือจังว่าถือจังหวะ <laughs> เออว่าไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้เขาทายาทนะคะเขาสายเลือดนะคะ
ประมาณนี้แหละ คล้ายๆว่าเราแบบว่าอินพอไว้ไปไง พอไว้ไป
มีพี่เปาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะย่างเข้าไปเบิ่งบรรยากาศ ของ หุ่น
บัดนอนน่ะนะคูณกบกู กูเด็กกู เด็กกู
นี่ตาตา
ตาต้าค่ะ นอน กินเอ็มร้อยกับสิบนอนได้บัดนี้
โอ้ย
ไม่อย่างบัดนี้เห็นกล้องแล้วลูกก่อน
อันนี้น้ำเต้าหู้น้องเอค่ะ น้องเอสิเก็บไปกินมื้ออื่นเต้า
เขียวค่ะ
จะได้ตัวเนาะมื้อมึงเนี่ย
ชีวิตเด้อเจ้ากินอัน แกนอัน
อ้อยฉันยานฉันบ่มีเสียงล่ำอยู่
เจ้ากิน
เสียงฉันสิแหบ
เจ้ากินแกนมาขนาดอันแซ่อิมน่ะมันจะคึก มันเป็นดูอันมันเป็น
เสียงสิแหบที่ตาย
อ้อยจะเหนียวอ้อยอีหลีเจ้
เออ
ต้องงึกหัว
บ่แมนบ่ โอ้คือสิบ่มีรถผ่านดอกเซนนี่เป็นตาย่านโพด
วิธีงึกหัวทำไงงึกหัว
ทำไง
ทำแงนหน้าขึ้น
เออแล้วก็
แงนลง
แล้วทำเร็วๆล่ะ
งึกงึกงึก
อ๋อ
มาแล้วเกินเอาคนเบา
อันนั้นตัวคุกเขาเซียมซี
อันนี้ไม่อีกแล้ว รถไม่อีกแล้วรถไม่อีกแล้ว
รถไม่แล้วปุ๊บ
คือเส้นนี้นี่เมื่อกี้กับรถโรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะ
รถโรงพยาบาลแล้วเพิ่นมาเอา
โอ้ยอสมมาถึงกันกับอสล
นวลเมื่อเจอผู้ชายที่เขานั้นควรผู้เชย
ได้แต่ว่าที่ได้
อีหยังก่อน
แอบมักน้องนวลลูกแม่ยี่จวนกับพ่อยี่อูด
เดินเดียวดันมาขึ้น
อาจารย์ไปซื้อซีนถอหนูสิซอยน้ำ
เมื่อไหร่วะ
เยี่ยวมากเด็ก
เมื่อไหร่
ปานันนัดฉันเมีย บรรยากาศใช่
นาทีนี้ยังยาวไกลค่ะ
เจอกันเด้อขนาด